เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดยังไม่ทันได้เล่าเรื่องเลย เธอคนนี้มีชื่อว่า LALIN ครับ ส่วนสาเหตุที่เธอต้องสวมหน้ากากปิดบังหน้านั้นก็ไม่มีอะไรมาก เธอเป็นเด็กหงส์ครับ จากผลงานและฟอร์มการเล่นอันน่าหวาดผวาของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาทำให้ LALIN ต้องเอาปี๊บคลุมหัวออกจากบ้านทุกครั้ง แต่หลังจากใช้ปี๊บไปสักพัก เธอก็ตระหนักได้ว่ามันลำบากกับการใช้ชีวิตเกินไป เธอจึงเปลี่ยนมาใช้หน้ากากอนามัยแทน แล้วหนีมาเลียแผลใจ ไกลถึงญี่ปุ่น ที่ซึ่งอย่างน้อยก็ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอจะไม่มีวัน อับอายอย่างเดียวดาย แต่ความจริงบางอย่างนั้น เธอก็ไม่มีวัน หนีมันได้
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้เลย อ่านข่าวหรือยัง เมื่อคืนลิเวอร์พูลโดนคาบ้านอีกแล้วนะ สงสัยปีนี้หนีไม่พ้นแชมป์ว่าวอีกแน่เลย <laughs>
ช่วงนี้ฉันแยกหงส์กับเป็ดไม่ค่อยออกเลยอะเธอ อุ้ยเขากลายพันธุ์มานานแล้วอย่าหล่อน
ด้วยความเป็นห่วง ผมจึงแชทไปพูดคุยกับเธอ ซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook กันอยู่ แต่ผมว่าเธอคงจำผมไม่ได้ เพราะหน้าตาผมคงจะเปลี่ยนไปมาก รวมทั้งผมเปลี่ยนชื่อในเฟซ จากเดิมที่ชื่อเจี๊ยบ บ้านอยู่แถวทางด่วน ทุกคนจึงมักเรียกผมว่า อีเจี๊ยบด่วน มาเป็นใช้ชื่อว่านัทเธอคงแปลกใจว่าเป็นใคร แต่ด้วยหน้าตาของผมในตอนนี้แล้ว ผมเชื่อว่าเธอจะไม่ปฏิเสธความเป็นเพื่อนของผมแน่นอน ผมคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเธอ คอยอยู่เป็นเพื่อนเธอในทุกๆที่ เพื่อให้เธอไม่ต้องเดินอย่างเดียวดาย เหมือนสโลแกนทีมรักของเธอ You will never walk alone แน่นอนว่าผมก็หวังเอาไว้ ว่าสักวันผมจะได้เป็นพ่อบ้านใจกล้ากับชาวบ้านเขาบ้าง โดยมีเธอเป็นลูกกวางน้อยอยู่เคียงข้าง คอยซักผ้าให้เธอ ล้างจานให้เธอ ผมได้แต่หวัง ถึงวันนั้น ผมดีใจที่ทำให้เธอมีรอยยิ้มขึ้นมาได้ แม้ในยามที่เธอต้องทนอับอายกับผลงานของทีมรัก แต่ผมอยากจะเห็นรอยยิ้มจริงๆของเธอมากกว่า ผมจึงตัดสินใจ บินไปหาเธอ ผมมาหาเธอ โดยที่ยังไม่ได้บอกความจริงบางอย่าง ใช่ครับ ผมเป็นเด็กผี ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเธอ ผมแค่ลืมบอกจริงๆนะ ผมไม่ได้คิดเลยว่าทีมที่เราเชียร์จะมีอิทธิพลอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา
ทำไมต้องเป็นเด็กผี
ผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่งให้ LALIN ผมได้คุยกับเธอครั้งแรกเมื่อ2 ปีก่อน ปีที่ลิเวอร์พูลได้รองแชมป์นั่นแหละครับ ในงานปาร์ตี้แฟนซีก่อนปิดเทอม
นี่นายชื่อเจี๊ยบใช่ไหมได้ข่าวว่าเป็นตัวกาลากินีนี่นายเชียร์แมนยูใช่ไหมฟอร์มปีนี้ถึงได้บรรลัยขนาดนี้
ทีมเธอไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสักครั้ง อย่ามาเยาะเย้ยกันดีกว่านะ
เอ้าแต่เราเป็นแชมป์ยุโรป5 สมัยนะ
ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้เดวิดมอยส์เธอไม่ได้มาเยาะเย้ยเราอย่างนี้หรอกนะ
แหมแค่ล้อเล่นแค่นี้เองอย่าใจน้อยไปหน่อยเลยนะ
พวกเด็กหงส์อย่างเงี้ยปากดีทุกคน
อ่ะแทนคำขอโทษมันก็แค่เกมกีฬานะไม่เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนสักหน่อย รับไปสิ งั้นเอางี้เราจะเป็นแบบให้นายวาดรูปแทนคำขอโทษโอเคมะ ถ้าวาดไม่สวยขอให้ผีตกชั้น
และวินาทีนั้น ผมก็ตระหนักได้ว่า เด็กหงส์ไม่ใช่แค่ปากดี แต่ยังหน้าตาดีใช้ได้เลย ใจผมเต้นรัว เหมือนตอนเชียร์แมนยูยุคเดวิดมอยไม่มีผิด แต่ผมมันก็แค่ ไอ้อ้วนเด็กผีฟอร์มห่วยคนหนึ่งจะไปคู่ควรกับแม่หงสาวฟอร์มดีในปีนั้นได้ยังไง
ไล่เดวิดมอยออกไปแล้ว เดี๋ยวก็ฟอร์มดีขึ้นเองล่ะ อย่าไปคิดมากเลย มันก็แค่ฟุตบอลน่ะ
แต่วันนั้นเป็นวันที่เจอราร์ดลื่นล้ม ทำให้ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เธอรอคอยมานาน ต้องหลุดมือไป และตอนนั้นเอง ผมก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะยืนเคียงข้างเธอ คอยปลอบโยนเธอในวันที่ลิเวอร์พูลแพ้ โดยที่เธอไม่ต้องอายใครอีกต่อไป ผมจะเปลี่ยนจากผีอ้วน ให้เป็นผีน้อยน่ารัก เปลี่ยนจากตัวกาลากินี มาเป็นตัวนำโชค ให้เธอได้เห็นว่า คนเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ ทีมฟุตบอลก็เช่นกัน วันนี้ทีมเราอาจจะแพ้ ปีนี้ทีมเราอาจจะฟอร์มห่วย แต่มันไม่ได้หมายความว่าทีมเราจะห่วยตลอดไป ขอให้เธอเผชิญหน้ากับความจริงอย่างองอาจ และผีน้อยคนนี้จะเป็นกำลังใจให้แม่หงสาวตลอดไป และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากกระซิบบอกเธอก็คือ อย่าปลดโรเจอร์เลยนะ
มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยไปเฮ้ย
กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย